1,224,000 บาท ส่วนลดไปเลย 80,000 เหลือ 1,149,000 บาท น่าซื้อไหม ยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ ผมช้าง Car GURU Thailand ไปเช็คราคาครับ เจ้า HAVAL H6 PHEV ปัจจุบันนี้ยังเป็นรถที่ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า ส่วนลด 80,000 เลยนะ เหลือแค่ 1,149,000 บาทเท่านั้น เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ เป็นรุ่นที่เคยได้รับความนิยมพอสมควรในไทยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังน่าใช้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ กระจังหน้าครับดีไซน์ใหม่นะครับ ในตัวนี้ก็จะดูทรงแบบว่าล้ำอนาคตมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีช่องสำหรับระบายความร้อนเครื่องยนต์อยู่นะ เพราะยังเป็นเครื่องยนต์แล้วก็เป็นระบบไฮบริดนะครับ ไฟหน้าเป็น Full LED ครับ แล้วดูครับด้านนี้เป็น Daytime Running Light ที่เป็นทรงที่แบบมองแต่ไกลและรู้เลยว่าเป็น Haval ซึ่งต้องบอกว่าเขาเป็นรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าทรงจะเป็น SUV เหมือนรถทั่วไป แต่ว่าการดีไซน์ไฟต่างๆเขาทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์พอตัวเลยครับใครว่าไม่สวยผมว่าสวยนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อสีดำเงานะครับซึ่งทำให้ดูดุดันสปอร์ตไม่ดูแก่ครับแล้วก็ตัวคาลิปเปอร์พ่นสีแดงนะครับล้อเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับแล้วก็ยาง 235 55 ก็ซึ่งถือว่า sizing เนี่ยถือว่าเหมาะสมเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ายังเหลือพื้นที่เยอะนะสามารถจะไปปรับแต่งให้ล้อโตกว่านี้ได้ดูเต็มๆดูสวยงามกว่านี้ได้อีกด้วยครับด้านข้างครับดูโปร่งโล่งสบายครับหลังคาเป็นแบบ panoramic roof ใหญ่มากกว้างมากบอกเลยครับที่ผมบอกว่าเขามีเอกลักษณ์ของเขานั่นคือเดิมทีเนี่ยรุ่นก่อนหน้านี้รุ่นแรกเลยเขาก็จะมีไฟเส้นยาวๆมองที่ไหนก็รู้ครับว่ามันเป็น H6 วิ่งมาแต่ทีเนี้ย ตอน minor change เนี่ยเขากำลังคุยกันอยู่ทางจีนเนี่ยคุยเอาไงดีเป็นไฟรุ่นใหม่ไหมมันก็จะเป็นเหมือนรถค่ายอื่นไป เขาก็เลยมองว่าขอเอกลักษณ์เหมือนเดิมเส้นนี้เพราะว่า เส้นนี้เป็นเส้นที่บ่งบอกตัวตนของ H6 แล้วก็ทำให้เขาเกิดในปัจจุบันซึ่งมองไกลๆเห็นตามตูดอยู่ไกลๆรู้เลยครับว่าเป็น H6 เขาก็เลยคงเส้นเอวตรงนี้ไว้นะครับเป็น LED ลากยาวท้ายอ่ะมันดูลงตัวกำลังดีครับ ดูทั้งดูพรีเมียมก็ได้ดูสปอร์ตก็ได้นะครบถ้วนเลยแล้วก็พอรุ่นนี้เขาก็จะมีการตกแต่ง trim สีดำด้วยขุมพลังนะครับไม่ต้องกังวลครับถึงแม้ว่าน้องเขาจะอยู่มานานแต่พลังแรงครับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเบนซินเทอร์โบประสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดล้วนนะครับกำลังรวมสูงสุดเนี่ย326 แรงม้าและแรงบิดเนี่ย530 นิวตันทำงานทั้งระบบนะครับผ่านระบบเกียร์อัจฉริยะนะครับขับเคลื่อนแบบ Full Hybrid ด้วยแล้วนอกจากนี้นะครับพอเป็น Plug-in Hybrid อ่ะเขามีโหมด EV ล้วนให้ขับซึ่งสามารถขับได้ระยะทาง 150 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งมาตรฐาน NEDC ทำไมมันถึงน้อยลงก็เป็นไปได้ว่าระบบการจัดการเขาค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นด้วยแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอาจจะมีขนาดที่เล็กลงมาหน่อยเพื่อที่จะทำราคาให้มันเหมาะสมมากขึ้นนั่นเองซึ่งคันนี้ผมเคยขับจากกรุงเทพไปพัทยาตอนที่เป็น group test แหละสามารถขับ EV ล้วนๆได้จริงเนี่ยประมาณ 120 บวกๆนิดๆนะครับ โดยที่เครื่องยนต์ไม่ติดเลยนะครับ แม้ว่าเราจะกระทืบคันเร่งเร่งส่งเร่งแรง kick down ยังไงก็ตามครับ เครื่องไม่ติดเลยครับ เพราะว่าเรากดเป็นโหมด EV ล้วนอยู่ เพราะฉะนั้นถือว่าตัวนี้มันเปรียบเสมือนเป็น 2 in 1 นะ เป็นรถน้ำมันไฮบริดได้ และยังเป็นรถไฟฟ้าล้วนได้ 1 คันด้วยสำหรับระยะทาง 150 กิโลเนี่ย ถ้าวิ่งในเมืองจริงผมก็เชื่อว่าอยู่ประมาณ 80-90 โลโอเคแล้ว คุณก็กลับไปชาร์จที่บ้านต่อสบายๆครับ เพราะว่าการใช้งานในเมืองผมเชื่อว่าใช้ไฟฟ้าล้วนเพียงพอเลยครับ ส่วนถ้าใครกังวลก็ยังมีระบบไฮบริดให้ขับต่อไปได้ เติมน้ำมันปกติไป แล้วก็อย่าลืมกลับไปชาร์จที่บ้านทุกวันนะ เพราะถ้าเกิดไม่ชาร์จไฟเนี่ย การทำงานของระบบไฮบริดของรถยนต์ plug-in ในหลาย ๆ ยี่ห้อทุกประเภทเลยทุกที่เลย มันจะไม่ได้ประหยัดมาก ถ้าเกิดไฟไม่เต็ม แต่ถ้าเรามีไฟเต็มแบบนี้เขาจะใช้ไฟในการใช้งาน ดังนั้นนะครับคันนี้โดยรวมแล้วน่าจะวิ่งได้ประมาณ 1,000 กิโลเมตร ถ้าน้ำมันเต็มถังและไฟเต็มแบตเตอรี่เต็มเนี่ยคุณสามารถจะวิ่งได้ระดับนั้นเลยทีเดียวนะครับ ก็ขึ้นอยู่การขับขี่ทีนะ อาจจะไม่เป๊ะ100%แต่ผมเชื่อว่าคนที่เคยซื้อไปใช้พวกระบบ plug-in ต่างๆ จะรู้ดีว่ามันควรจะเป็นยังไงสำหรับคันนี้ความน่าใช้มันคืออยู่ตรงนี้แหละครับ มันสามารถเป็นรถ EV ได้ สามารถเป็นรถไฮบริดที่เติมน้ำมันได้ด้วย อ่ะแต่เท่านั้นไม่พอครับ มันยังต้องมีเทคโนโลยีต่างๆ มากมายครับ นอกจากเรื่องของเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าต่างๆ แล้วเนี่ยคันนี้ปรับปรุงช่วงล่างด้วยนะ ขับได้ค่อนข้างเสถียรนิ่งแม่นยำนุ่มหนึบกว่ารุ่นก่อนหน้านี้พอสมควรเลย และเทคโนโลยียังอยู่ครบครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ ภายในนะครับยังมีความกว้างขวางสะดวกสบายเช่นเดิมนะครับ สมกับความเป็น H6 นะครับ ซึ่ง sizing เนี่ยก็ประมาณ CRV นี่แหละ หรือถ้าเกิดสมมติจะให้เทียบก็คือเหมือนกับเจ้า Hyundai Santa Fe ที่เพิ่งออกมา แต่คันนี้ โปร80,000เลยนะ ต่อมาครับ ความสะดวกสบาย ความปลอดภัยครบถ้วน ADAS รอบคัน ระบบปฏิบัติการ Coffee OS 3 ของจาก GWM ที่คิดค้นมาฉลาดมากขึ้น ซึ่งจะอยู่ในรุ่น Wey 80 ที่เป็นรถตู้ที่อยู่ในประเทศจีนเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาอยู่ใน H6 แล้ว ซึ่งเป็นรถที่มีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด และกำลังจะอัปเดตเพิ่มเติมเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ถัดมาครับพวงมาลัยก็จะมีดีไซน์ใหม่นะครับ จะดูเป็นแบบรถทันสมัยมากขึ้นเห็นไหมปุ่มต่างๆ เหมือนรถไฟฟ้าเลย เนี่ยมีปุ่มขึ้นลงลักษณะนี้เลยนะ หัวเกียร์ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นตามธรรมเนียมของรถในหลายค่ายเลยที่หัวเกียร์อยู่นี้ แม้กระทั่ง Mercedes ก็อยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวครับทางซ้าย จอหน้าจอคนขับต่างๆ มาตรวัด ชัดเจนสามารถปรับตั้งรูปแบบได้ต่างๆ มากมายเลยครับ คันนี้นะครับมี wireless charge ด้วย มีที่วางแก้วน้ำซึ่งอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็พอวางได้อยู่ มีช่องวางของเล็กๆน้อยๆมีช่องเสียบ USB จ่ายไฟทั้ง 3 อันเลยนะ มีทั้ง USB A 2 ตัวและมี USB C 1 ตัวนะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบ ปรับแสงอัตโนมัติมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น Control Switch หลังคาที่ผมบอกไป ใหญ่กว้างมาก เรียกได้ว่าเกือบจะเต็มแผ่นเลยนะ ไปถึงข้างหลังเลยนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูนะ ตอนผมกำลังรูดปิดม่านนะ มันใช้เวลานานมากนะอ่ะสมมติปิดม่าน นานมากครับ นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลย หลังคามันค่อนข้างใหญ่จริงๆ ป่ะโอ้โห เปิดทั้งหมดนะแล้วเปิดกระจกเนี่ยคนตรงที่อยู่ตรงนี้สามารถที่จะค่อมขึ้นไปโผล่หัวไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้รับลมได้เลยนะไม่ต้องมานั่งเหยียบตรงนี้เลยเนี่ยบางรุ่นเนี่ยยังต้องมานั่งเหยียบตรงนี้เพื่อจะโผล่ขึ้นไปถือว่ากว้างใช้ได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าไม่พอมีเป่าลมด้วยแล้วเบาะฝั่งคนนั่งด้านซ้ายเนี่ยมี service สำหรับปรับเบาะด้านข้างเพื่อให้คนด้านหลังสามารถที่จะปรับ เบาะด้านหน้าแทนคนด้านหลังได้หรือบางทีคนขับอยากจะปรับเบาะตรงนี้เพื่อที่จะให้ท่านผู้ยิ่งใหญ่นั่งฝั่งนี้นะครับคุณพัญญาอะไรก็ตามเราปรับให้เขาเลยครับนี่ครับปรับได้เลยครับ เขาจะนั่งได้อย่างสบายๆครับเนี่ยให้เขานั่งแบบนี้ไปเลยครับชิดๆไปครับอย่างเงี้ยนั่งนี้ไปเลยครับ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าภรรยาอาจจะแบบชอบนอนก็นอนงี้ไปเลยครับนอนงี้ไปเลยได้ ซึ่งปุ่มตรงนี้ต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่มันจะอยู่ในรถพรีเมียมราคาแบบ1.4 ล้าน 1.5 ล้าน 1.6 ล้านขึ้นไปนะครับ นี่มันเบาะมันสามารถปรับแบนเรียบได้เลยครับตอนนี้มันติดมีวัตถุข้างหลังเกะกะอยู่นะครับผมเอาขึ้นก่อนครับ เอาขึ้นเองครับสามารถปรับได้คนข้างหลังปรับเองเลยปรับเองเลยเนี่ยเห็นไหมมันสะดวกมากสมมติเราขับรถอยู่ก็ปรับเองเลยปรับเองเลยเห็นไหมมันมีความสุขสบายหลายๆอย่างนะครับแล้วกล่องเก็บของก็กว้างขวางสะดวกสบายมีแอร์หน้าแอร์หลังครบแอร์ก็ปรับแยกซ้ายขวาได้ปกติเลย ที่สำคัญครับคันนี้นะมีกล้องรอบคันที่ชัดมากมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะ3รูปแบบมาให้ด้วย มันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะมีระบบเทคโนโลยีต่างที่ค่อนข้างจะ perfect นะถ้าถามผมนะในราคา 1,149,000 เนี่ย นี่คือราคาโปรโมชั่นแล้วนะมันได้รถแบบนี้ ถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วผมถือว่ามันได้ราคาที่คุ้มค่าที่สุด ได้ระบบครบถ้วนที่สุดสมรรถนะไม่เป็นรองใครครับ300กว่าแรงม้าขับเพลินเลยครับแล้วก็ช่วงล่างดีขึ้นเยอะแน่นหนึบเกาะนุ่มสบายครับนี่ก็คือความน่าสนใจของเจ้า H6 PHEV คันนี้นี่เองนะครับนอกจากนี้นะครับยังมี Head Up Display มาให้ด้วยสะท้อนบนกระจกถือว่าล้ำสมัยมากมี3จอเลยนะครับเนี่ยสามารถจะมาปรับตั้งค่าตรงจอนี้ได้ด้วยว่าเราต้องการแบบไหน นี่ครับก็ถือว่ามันมีฟังก์ชันต่างๆลูกเล่นมากมายนะครับหน้าจอคนขับก็เล่นลูกเล่นได้เยอะแยะเลยครับนี่ครับโอ้โห เนี่ยฮะมันถือว่ามันมีความทันสมัยมากๆเลยทีเดียว ส่วนเบาะหลังก็กว้างขวางนั่งสบายเช่นเดิมนะครับแล้วก็มีที่เท้าแขนท่านั่งต่างก็ถือว่ากำลังดีไม่ชันมากเกินไปหมอนรองหัวก็รองได้อย่างดีเลยครับแล้วถ้าเกิดอึดอัดพอเปิดหลังคาปุ๊บโอ้โหมองแล้วโปร่งโล่งสบายมากเลยครับ Haval H6 PHEV นะครับ ราคาตอนนี้ 1,149,000 บาท ถามว่าคุ้มไหมล่ะ ยังน่าใช้อยู่ไหม เราเล่าให้ฟังมาแล้วครับว่ายังไงเขาก็เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ คุณต้องเสียบไฟให้เต็มเสมอเพื่อที่จะได้ประโยชน์ที่คุ้มค่าที่สุดของการซื้อเจ้ารถคันนี้ หรือแม้กระทั่งจะซื้อ Plug-in Hybrid ทุกรุ่นก็ตามคุณอย่าลืมชาร์จไฟ อันนี้แหละคือคำตอบของคนที่บอกว่ายังน่าเล่นอยู่ไหมสำหรับผมนะ ในราคานี้ได้แบบนี้เลย คุ้มที่สุดแล้วในตลาดนะครับ เรียกได้ว่าใครซื้อไปอ่ะ ขับแล้วคุ้มแน่นอนครับ แล้วก็นอกจากจากความคุ้มแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของการรับประกันอีกมากมายนะครับ เช่นครับฟรีค่าอะไหล่ค่าบำรุงรักษาตามระยะทาง 10 ครั้งนะครับภายในระยะเวลา 5 ปีนะครับหรือ 100,000 กิโล และยังมีประกันคุณภาพรถใหม่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับแล้วก็รับประกันระบบแบตเตอรี่เป็นเวลา 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตร ซึ่งแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ นี่ก็คือความคุ้มค่านะผมเชื่อว่า H6 เนี่ยยังเป็นรถที่ตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะยังลังเลคู่แข่งเยอะ ลองไปทดสอบลองขับดูก่อนครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่า ใช่หรือเปล่า ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ